อ่าเดินหน้า เลี้ยวโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเคเลี้ยว
I had him the most right there.
เหรอ อ่ะขับไปอีกขับมาขับมาเดินหน้ามาเดินหน้ามาเดินหน้า เลี้ยวหามามะเลี้ยวหามามะ ถอยหลัง ถอยหลัง back up ถอยหลัง อ่าถอยหลัง เลี้ยวหามามะหยุด แล้วก็หักหักพวงมาลัยหักหักพวงมาลัยหามามะโอเคหักพวงมาลัยโอเค เดินหน้าหามามะ โอเค ถอยหลังอีกถอยหลัง ถอยหลังไม่ใช่ back up ถอยหลัง ไม่ใช่ค่ะลูกถอยหลัง That's way go back อ่ะฮะ โอเคถอยหลังใช่ใช่ อีกอีกมัวอีก อ่ะหยุดแล้วก็หักพวงมาลัยหามาม่าหักพวงมาลัย หยุด อ่ะฮะ เลี้ยวพวงมาลัยด้วยหักพวงมาลัยหักพวงมาลัย หักพวงมาลัยอย่างนี้หักพวงมาลัยอย่างนี้ค่ะลูกหักพวงมาลัยอย่างนี้ หักพวงมาลัยแล้วก็หามามะ อ่ะหักพวงมาลัยมาหามามะ หักพวงมาลัยหยุด โอ้โห ถอยหลังถอยหลัง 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 ถอยหลังค่ะ โอ้โหล้อฟรีเลย อ้าวถอยหลัง หักหักพวงมาลัยหามาม่าหักพวงมาลัย มาหามาม่าเดินตรงมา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 
No.
ตรงมา
Mama, Mama,
หืม
drive on, drive on the motorcycle.
โอ้ไม่เอาตรงมาตรงมา แล้วเราตรงมา ตรงมาหามาม่า หยุด กลับพวงมาลัยด้วยสิหยุด
<laughs> Nice.
ถอยหลังอืมถอยหลังไปเลยระวังข้างหลังมองข้างหลังด้วย ไปหาโน่นไปหาหมอมีเบซิลไป แล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ หัดมาทางนี้ หัดมาทางนี้หักพวงมาลัยหักพวงมาลัยอ่ะฮะหักพวงมาลัย ถอยหลัง <laughs> ถอยหลังก่อนกดถอยหลังถอยหลังนี่ถอยหลัง ถอยหลังอ่ะนี่ถอยหลังแบบนี้ถอยหลังโอเคถอยหลัง ถอยหลัง อุ๊บ เดินหน้า เดินหน้าลูกเดินหน้า